เดี๋ยวนะครับ ขอตัวแป๊บหนึ่ง ขอไปดูร้านค้าหน่อยสิ โอ้ย ใจเย็นนะน้อง ใจเย็นนะ แป๊บหนึ่งครับ ร้านค้า เอ่อ ปืนสิ เอาอะไรก่อนดี ที่เราเล่นบ่อยๆเลย หินเบี้ยง ไปแล้วฮะ แค่สแกนนิ้ว แค่สแกนนิ้ว โอเคเลย มาแล้วนะน้องๆ <laughs> ดูที่ ดูที่คูปองฮะ ขึ้นมาแล้ว สองพันห้าร้อย นะ คูณสองให้ อืม เดี๋ยวนะ มันต้องไปซื้อตัวก่อนใช่ไหม ซื้อตัวเหรอ มันก็แค่สองหมื่นห้า โอ้ย แป๊บเดียวน้อง แป๊บเดียวครับ สองหมื่นห้า เราใช้ตังค์ได้ <laughs> หิวแต่ตังค์วิน <laughs> โคตรโหด โอเค มีคนแอดมาอีกคนนะครับนี่ เดี๋ยวผมรับไว้นะ ถ้าจะเล่นด้วยก็บอกชื่อด้วยนะครับ เอ่อ ตัวเล่นบ่อยๆนี่เลย ลายไหนดี น้ำตาลหรือมัจจุราชดี ชอบอะไรที่มันเป็นสีเหลืองๆทองๆหน่อย สีทองสีเงินอะไรเงี้ย อืม นี่น้ำตาล มัจจุราชน่าจะโอเคกว่า สกินนี้ก่อนแล้วกันนะ ตามรอยมัจจุราชนะ ไอเทมอะไรนะเมื่อกี้ ไม่มีไอเทมซ้ำ
Supplies acquired.
มาแล้วไง มาแล้วไง มาแล้วฮะ เป็นสกิน เออ สองกล่องครับ สองกล่องมาแล้ว เออ ได้แล้วฮะ ได้แล้วได้แล้ว นี่ไง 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 เออ ดูดิ skin สตีลได้แล้ว ใช่ครับ จะพักประมาณ จะพักประมาณหนึ่งทุ่มฮะ แล้วกลับมาประมาณ ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งได้แหละ ประมาณนั้น อืม คนดูไม่เยอะครับ ดูเยอะสุดก็หกเจ็ดคน เพื่อเพราะเพิ่งย้ายมา stream ใน YouTube เมื่อก่อน stream ใน Facebook แต่ Facebook มันรู้สึกว่า อ่า ยังไงอะ
Reinforce the room during the preparation phase.
คุณภาพ ภาพมันไม่ได้อะ ถ้ามันไม่ถึงเกณฑ์มันอะ มันนานไปหน่อย รู้สึกว่า YouTube โอเคกว่า เพิ่งจะมา stream ได้สองวันเองครับ
Target location has been found. fifteen seconds until the battle starts. ten seconds left. Five seconds left.
โอ้สวยครับ เออ เออ
Good work.
ขวา เลือดเราน้อยแล้วต้องลึกๆหน่อย อะไรนะ ผมดูวัน ใช่ วันแรกเลยครับ เมื่อวานวันแรกเลย เมื่อวาน stream วันแรกเลย
The target is under contention.
เออ
Mission completed. All enemies have been eliminated.
เมื่อวานตีวันแรกเลย อ๋อ
Control the U A V to search for the target location during the preparation phase.
นี่ ก็ ทำงานเหมือนกัน มาไม่เป็นเวลาหรอก แต่คือชอบ
Target location is on the second floor.
เล่นเกมอยู่ แล้วไงก็ ก็เลย stream ไปด้วย ชอบเล่นเกมอยู่แล้ว
Target location is on the second floor.
มีเพื่อนคุยไปด้วยก็โอเคครับ เหมือนจะชั้นสอง
Fifteen seconds until the battle starts.
จริงจริงโอ้ย โดนกวนสัญญาณ
Ten seconds left.
ก้าวขาไม่ออก
Five seconds left.
โดนมันหมดเลย จุดเดียวกันหมดเลย
Find the target location and protect the target in the battle phase.
ชั้นสองฮะ เดี๋ยวเรารอดูเผื่อมีคนหลุดออกมา เอ้า เพื่อนไป เป็นไรแล้ววะนะ ใช่ใช่
Target location found.
เฮ้ย เขามาข้างนอกเหรอ วิ่งซ้ายวิ่งขวาเลยอะ ใจเย็นนะทุกคน สองนาที โดดไม่ได้ โดดเสียเลือด แค่นี้ก็เสียเลือด เพื่อนเราโดนไปแล้ว มาแล้ว โอ้ย ผ่านเราไปเฉย โอ้ย ผ่านไปเฉย <laughs> หัวแตก ยังมีอีกครับ แตกล้ม เฮ้ย ยังมีอีก นาย นายจะเยอะไปไหนเนี่ย อุ้ยหนึ่งหนึ่งแล้ว แต่เลือดเราไม่น่าไหว ถ้าเขาไม่มาหาตรงนี้ เอ
Mission completed.
อ
All enemies have been eliminated.
กี่ตัววะน่ะ <laughs> เลือดแทบ อื้อหือ หน้ามืดไปแล้วอะ เกือบไม่ได้เลยเมื่อกี้ โหยหน้ามืด เลือดเหลือไม่ถึงหลอดเหลือเหลือครึ่งครึ่งหลอด <laughs> ยังไปต่อได้ จันทร์ถึงศุกร์อ๋อพอดีจันทร์ถึงศุกร์นี้ก็มาตอนเย็นเจอกันตอนเย็น ได้
Reinforce the room during the preparation phase. Target location has been found.
รอดักเลย รอดัก ยู เอ วี ก่อนนะ รอดักก่อน มาอีกสิ อืม เอ วี เอ วี เอา
Fifteen seconds until the battle starts. Ten seconds left.
มาแล้วมาแล้ว สิบวิ
Five seconds left.
ยู เอ วี ไหนอะอ๋อ นี่เหรอ ติดมั่วไปแล้ว ไม่เป็นไร อืม ได้อยู่นะ แต่ว่ากำแพงเสริมทำไม อุ้ย ตกใจเพื่อน <laughs> ตกใจเพื่อน โอ้ เล่นใน iPad ครับ เล่นใน iPad เอ่อ ข้างบนมาแล้ว ข้างบนมาแล้ว ตำแหน่งนี้เราไม่โอเคแล้ว โอ้โห ข้างบนทะลวงไปไหนเนี่ย โอ้โห ตรงนี้เลยเหรอ นาย จะโหดไปเปล่า โอ้เล่นข้างบนอย่างนี้เราอยู่ไม่ได้แล้วอะอยู่ไม่ได้อะบอกเลย เล่นข้างบนแบบนั้น พวกนายอยู่ห้องไหนกันซ้าย ขวา เอ้าเพื่อน
The target is protected by the enemy.
เฮ้ย
The target is under contention. The target is protected by the enemy. The target is no longer protected by the enemy.
เออ
Mission completed. All enemies have been eliminated.
สาม ศูนย์ฮะ
The target is protected by the enemy. The target is no longer protected by the enemy.
มีครับที่ว่างมีครับ มีที่ว่างนะ โอ้โห สิบตัวเน้นๆ